สวัสดีครับ วันนี้มา unbox แกะกล่องอีกแล้วนะครับ วันนี้ได้ เป็น mini pedal มาอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้เป็น booster นะครับ เห็นในเว็บมันสวยดี เลยลองสั่งมาใช้นะครับ ลักษณะกล่องก็เอาจริงขี้เหร่ไปหน่อย <laughs> นะครับ จะขี้เหร่ขี้เหร่ไปหน่อยนะครับ เปิดออกมาก็เจอตัวเลยนะครับ แล้วก็มีแค่ manual นะครับ มีแค่นี้เอง ซึ่งต่างกับ Tomline นะ Tomline แพ็กเกจสวยนะครับ มีหนามเตยอะไรมาให้นะครับ อันนี้มีแค่นี้เอง นะครับ น้อยมาก นะครับ สเปคก็ นะครับ กินกระแสแค่7มิลลิแอมนะครับ ค่อนข้างจะน้อยมากเลยนะครับ เนี่ย ก็ ถือว่าโอเคนะ กินกระแสน้อยๆนะครับ ดูหน้าตามันหล่อดีนะครับถ้าเทียบกับมือผมเนี่ย นิดเดียวนะครับ ขนาดเล็กมากนะครับ ยี่ห้อนี้ เดี๋ยวจะลองวัดขนาดให้ดูนะครับว่าเท่าไหร่ ความยาวอยู่ประมาณ9เซน9เซนครึ่งแล้วกัน9เซนครึ่งนะครับ ความกว้างก็3เซนครึ่ง นะความสูงก็อยู่ประมาณ3เซนครึ่งนี่ครับ ก็หน้าตาสวยดี นะครับ ในรูปจริงๆอ่ะที่เราเห็นในหน้าเว็บนะครับ มันสวยมากนะ แต่ว่าของจริงผมว่ามันก็ ต่ำกว่าที่คาด ไปนิดนึง <laughs> นะครับถ้าเทียบกับ Tomline มันก็จะเนื้องานดีกว่าหรือเปล่า Tomline เหมือนจะเนื้องานดีกว่า แต่อันนี้เหมือนก็ เขาตะไบมาไม่ค่อยเนียนนะครับ หรือทาสีไม่เนียนก็ไม่รู้ นะครับ เราจะเห็นว่ามันเป็นเส้นๆนะครับ เป็นเส้นๆนะครับ แต่ที่ผมชอบคือมันเป็นมินิ นะครับมินิ นะครับเป็น booster แล้วก็มีปรับ gain เขามีเบสมี treble แล้วก็มี volume นะครับ ปุ่มก็จะ แข็งกว่า Tomline นิดนึงนะครับ แข็งกว่านิดนึงนะครับไม่มีอะไรเลยมีแค่นี้จริงๆนะครับ เดี๋ยวเรื่องเสียงเดี๋ยวต้องไปลองกันนะครับ จะลองเปิดฝาให้ดูหน่อยไหม นะครับ เดี๋ยวผมหาไขควงกันแป๊บนึง เปิดกันสดๆเลย เพิ่งได้มานะครับ เนี่ยเพิ่งได้มาของเพิ่งมาถึงเมื่อกี้ เปิดฝาให้ดูเลย จะเทียบกับ อย่างเช่นโลวินนะครับ ที่ผมได้มานะครับ ว่าจะมีการดีไซน์คล้ายๆกันไหม นะครับ ปรากฏว่าเหมือนกันนะครับ การดีไซน์เหมือนมาจากโรงงานเดียวกันเลยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ เปิดมาก็จะเห็น toggle switch แจ็คนะครับ แล้วส่วนตัววงจรในหลบอยู่ด้านในนะครับ ซึ่งมองไม่เห็นนะครับ ต้องรื้อให้หมดนะครับถึงจะเห็นนะครับ ก็ผมว่ามาจากโรงงานเดียวกันนั่นแหละ เพียงแต่ว่ามาตรฐานหรือวัสดุของคนที่เขาสั่งทำก็อาจจะต่างกันไป แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าซื้อมาลองใช้ดูนะครับ ผมว่าวงจรมันไม่ต่างกันหรอกนะครับ เพียงแต่ว่ารูปร่างภายนอกหรือQC นะครับ แล้วก็เรื่องของราคาอาจจะแตกต่างกันนะครับ แต่มันก็ต่างกันไม่เยอะนะราคาเนี่ยพอๆนะครับ ถ้าเทียบกับทอมไลน์ถูกกันนิดนึง อันนี้มัน700กว่าบาทนะครับ 747 บาทนะครับ รวมส่งแล้วจาก Lazada นะครับ ตอนนี้น้ำหนักก็ใช้ได้เลยนะนะครับ เป็น booster ตัวนี้ที่ผมเอามาเนี่ยมันเป็น boost clean ได้ด้วยนะ เป็น boost clean ได้นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมไปเล็งของอีกยี่ห้อนึงไว้นะครับ ซึ่งอันนั้นมัน boost clean ไม่ได้นะครับ ขนาด gain ลดลงมาสุดแล้วมันยังแตกอยู่เลยนะครับ แต่ตัวนี้ boost clean ได้นะครับ เร่งมาเกือบสุดแล้วถึงจะแตกนะครับ ก็เลยลองเป็นตัวนี้ดีกว่า หน้าตาหล่อดีครับ แล้วเดี๋ยวลองเสียงเดี๋ยวไว้มาถ่ายคลิปไปดูอีกทีนะครับ อันนี้ไปก่อนนะครับ ก็ฝากกันไปด้วยนะครับ VSN Booster นะครับ ถ้าใครสนใจก็ลองสั่งได้นะครับ จาก Lazada ครับ ผมไม่ได้ค่าโฆษณาอะไรนะ อันนี้สั่งมาใช้เองนะครับ <laughs> ไปก่อนนะครับ ขอบคุณนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ